ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในปัจจุบัน ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มีการแก้ไขเพิ่มเติมหลายฉบับ โดยข้อบังคับการประชุมมีสาระสำคัญเกี่ยวกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร การเสนอญัตติ การพิจารณาร่างกฎหมาย การตั้งกระทู้ถาม การเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ และการรักษาความสงบเรียบร้อยในที่ประชุม สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้หอสมุดรัฐสภาขอแนะนำหนังสือสำหรับท่านผู้ฟังเกี่ยวกับข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์สำคัญที่ใช้กำกับการประชุมของสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างมีระเบียบ โปร่งใส มีประสิทธิภาพครับ และทันต่อสภาวะการโลกที่เปลี่ยนแปลง โดยในปัจจุบัน ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีส่วนช่วยให้การปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นไปด้วยความราบรื่น และเป็นประโยชน์แก่บุคคลในวงงานสภาผู้แทนราษฎร รวมถึงประชาชนผู้สนใจโดยทั่วไป ความสำคัญและที่มา ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนี้มีที่มาตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับ โดยรัฐธรรมนูญกำหนดให้สภาผู้แทนราษฎรมีอิสระในการออกข้อบังคับเกี่ยวกับการประชุมของตนเอง เพื่อควบคุมการทำงานภายในสภาให้เป็นไปตามหลักนิติธรรม และคุ้มครองสิทธิของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในการทำหน้าที่ข้อบังคับเหล่านี้ถือเป็นกฎหมายที่มีผลผูกพันสมาชิกและผู้เกี่ยวข้องกับการประชุมทุกคน สาระสำคัญหลักของข้อบังคับการประชุมครอบคลุมประเด็นสำคัญหลายด้าน ตั้งแต่การเปิดประชุมและองค์ประชุม การดำเนินวาระการประชุม การลงมติ ไปจนถึงการรักษาระเบียบวินัย ลองมาดูประเด็นหลักๆกันนะครับ หนึ่ง การเปิดประชุมและองค์ประชุม ข้อบังคับจะกำหนดว่าการประชุมจะเริ่มขึ้นเมื่อใด และจะต้องมีจำนวนสสเข้าประชุมไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ จึงจะถือเป็นองค์ประชุมที่สามารถดำเนินการประชุมต่อไปได้ หากองค์ประชุมไม่ครบก็ไม่สามารถประชุมได้นะครับ สอง วาระการประชุม การประชุมจะต้องมีวาระการประชุมที่ชัดเจน ซึ่งโดยปกติจะจัดทำขึ้นล่วงหน้าและแจ้งให้สสทราบ เพื่อให้ทุกคนเตรียมตัวในหัวข้อที่จะพิจารณา เช่น การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ การตั้งกระทู้ถาม หรือการอภิปรายต่างๆ การอภิปราย สสทุกคนมีสิทธิ์ในการอภิปราย แสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ หรือตั้งคำถาม ข้อบังคับจะกำหนดกรอบเวลาในการอภิปราย และเนื้อหาที่เหมาะสม เพื่อให้การอภิปรายเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ และไม่ยืดเยื้อจนเกินไป การลงมติ เมื่อมีการพิจารณาประเด็นสำคัญหรือร่างกฎหมายต่างๆ สภาจะต้องมีการลงมติ ข้อบังคับจะระบุวิธีการลงมติที่หลากหลาย เช่น การยกมือ การออกเสียงขานชื่อ หรือการใช้เครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ สำหรับข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเหมือนคู่มือการทำงานของสภาผู้แทนราษฎร กำหนดตั้งแต่การเรียกประชุม การจัดระเบียบวาระ การอภิปราย การลงมติ และรวมถึงการเสนอญัตติและร่างกฎหมาย สาระสำคัญของข้อบังคับนี้คือ การวางกฎเกณฑ์ที่ช่วยให้การประชุมสภาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใสและยุติธรรม ครอบคลุมเรื่องสำคัญดังนี้ หมวด หนึ่ง การเลือกประธานสภาและรองประธานสภา หมวด สอง หน้าที่และอำนาจของประธานสภา รองประธานสภา และหน้าที่ของเลขาธิการ หมวด สาม คณะกรรมการประสานงาน เช่น คณะกรรมการประสานงานร่วมสภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมการประสานงานพรรคการเมืองฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร หมวด สี่ การประชุม วิธีการประชุม วิธีการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ การเสนอญัตติ การพิจารณาร่างกฎหมาย การอภิปราย การลงมติ หมวด ห้า คณะกรรมาธิการ จัดตั้งและกำหนดอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการต่างๆ หมวด หก การเสนอและการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ หมวด เจ็ด การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่รัฐสภามีมติเห็นชอบให้พิจารณาต่อไป หมวด แปด กระทู้ถาม กระทู้ถามสดด้วยวาจา กระทู้ถามทั่วไป กระทู้ถามแยกเฉพาะ หมวด เก้า การเปิดอภิปรายทั่วไป การเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ การเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ หมวด สิบ การรักษาความสงบเรียบร้อย กำหนดอำนาจของประธานสภาในการควบคุมการประชุม หมวด สิบเอ็ด บทสุดท้าย บทเฉพาะกาล การแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ปรับปรุงบางประเด็นเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสภา เช่น การปรับปรุงเรื่องการเสนอญัตติ การพิจารณาร่างกฎหมาย และการออกเสียงลงคะแนน เพื่อให้การดำเนินการของสภามีความคล่องตัวและทันสมัยมากยิ่งขึ้น กล่าวโดยสรุปข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรจึงเปรียบเสมือนคู่มือหรือกติกา ที่ทำให้การทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใสและเป็นที่น่าเชื่อถือ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วย่อมส่งผลดีต่อการออกกฎหมายและการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยรวมครับ หากผู้ฟังสนใจสามารถศึกษาข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่แก้ไขเพิ่มเติม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา หรือเว็บไซต์ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ที่เมนูหัวข้อ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเรื่อง ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏในภาพ นอกจากนั้นท่านผู้ฟังที่สนใจหนังสือเล่มนี้ สามารถใช้บริการยืมหนังสือได้ที่หอสมุดรัฐสภา ชั้น เก้า อาคารรัฐสภา และสืบค้นหนังสือเล่มอื่นๆที่เกี่ยวข้องและน่าสนใจได้ที่เว็บไซต์หอสมุดรัฐสภา วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับที่รับฟังมาจนจบ ขอบคุณครับ